อืม
สวัสดีครับคุณไก่
เอ้าพี่เอ๋สวัสดีพี่มาไง
สวัสดีครับ พอดีเจ้าพระมาขายอ่ะ
อืมว่าไงอ่ะพระอะไรอ่ะ
นี่ แจกกรรมการเลยนะ
อืมแจกกรรมการด้วยพี่เอ๋กรรมการอะไรกรรมการบอลเหรอ
กรรมการห้ามมวยอยู่แหละ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอ๋เนี่ย เราไปเจอไม่เจอเฮียเหรอวันนี้
อ๋อไม่เจอนี่ยังไม่ให้คุณแจ็คดูเลยนะคุณไก่ดูคนแรกเลยเพิ่งได้มา
พี่แจ๊คยังไม่เห็นด้วย
ยังไม่เห็นครับ
มันเจ๊เลยพี่
อ้าวเก๊เหรอ
เขาแบบนี้เขาไม่เล่นพี่
เหรอ
ครับพี่เอ๋
เออคุณไก่
ว่าไงพี่
อย่าว่าอย่างนี้เลยนะ
ยังไงพี่
ขอค่าเครื่องบินทั้งสามพันได้ไหมกำแพงเพชร
สำหรับพี่เอ๋ต้องให้แหละเพราะว่าผมมาเข้าใจพี่เอ๋นะว่าหลายอย่างพี่ อ่ะไม่เป็นไรพี่เอ๋พวกพวกกัน
ครับได้ครับ
นะพี่เอ๋นะ
ครับได้ขอบคุณครับคุณไก่
อ้าวเฮีย
เอา
โอ้เขาตามหากันให้ควักเลยนะเฮียมานอนนี่เนี่ย
โอ้ย
ลูกค้ารอเต็มเลย
จ้าจ้า
ร้าน
จ้าจ้าให้เฮียพักก่อนให้ให้เฮียเขาพักก่อนอย่าคิดมากนะจ้าให้เฮียเขาพักก่อน
เออ
ดูพักเหรอจ้าอย่าคิดมากนะจ้า
พี่เอ๋มาไงเนี่ย
มาเหรออ้าวพี่เอ๋
เอาพามาให้คุณไก่ดู
ไปไปก่อน
ครับครับพี่เฮียสวัสดีเฮียขอบคุณมากครับเฮีย ฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต